สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเห็นเขานิ่งๆนะคะ จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ เห็นเขานิ่งๆไปเนี่ยจริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าไพ่นะคะ เล่าเรื่องไพ่เนาะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ใครที่กำลังพัก ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็มาพักนะคะ ดูแรนดอมกันเนาะ เห็นเขานิ่งๆอ่ะ จริงๆอ่ะเขาคิดถึงคุณอยู่นะ นะคะ เป็นข้อความนะคะ ข้อความ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่ดูดวงเป็นประจำ ดูไพ่ยิปซี ดูแรนดอม <laughs> ดู Pick a Card ดูทุกอย่างเลยนะคะ ดูทุกอย่างนะเมนแรกขอบคุณค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู Pick a Card นะคะ มารับพลังงานบวก พลังงานจักรวาล พลังงานจากไพ่ยิปซีด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราคิดบวกคิดดีคิดให้กับชีวิตอะเราก็มักจะเจอสิ่งดีๆให้กับตนเองนะคะ เริ่มดูกันเลยนะ เห็นเขานิ่งๆอ่ะจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะFC จากยโสธรก็มาเนาะ <laughs> สวัสดีจ้านะคะ ก็คือเห็นเขานิ่งๆไปอ่ะ จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณอยู่นะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใคร โอเคค่ะ มาร่วมดูกันได้เลยนะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ในการแรนดอมให้กับทุกคนดูนะ ว้าว The Fool คนนี้ต้องการความอิสระเนาะ ชอบนะคะ กาญจนบุรีก็มาจ้า ลุ้นๆอ่ะ เขาคนนี้นะ แน่นอนถ้ามันเป็น The Fool อย่างเงี้ย อาจจะอธิบายตามไพ่นะ เขาเกิดขึ้นมาแล้วล่ะ คนนี้นะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ รักอิสระ รักความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ชอบ แล้วก็มีพลังงานบวกให้กับคนอื่น ให้กับตัวเอง ให้กับญาติพี่น้อง หรือให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เขามี เขาใจดีนะ แต่เขาชอบความเป็นโลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะเห็นไหมคะ จากการหยิบไม้เท้านะคะ แล้วก็มีสุนัขคู่ใจ The Fool เดินไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็หยุด เปรียบเสมือนคนเกษียณอายุราชการก็ได้ อยากจะพักผ่อน หรือใครที่กำลังทำงานเยอะๆ คนคนนี้เขาก็อยากจะพักผ่อนนะตอนนี้นะ ณ เวลานี้หรือณตอนนี้อยู่ ตัวเขานะ ใช่ละอิสระค่ะนะคะ ตัวเขาเนี่ยมองโลกกว้างเลย แล้วอยู่แดนไกลจากคุณไหมก็ใช่ แล้วเป็นคนที่อยู่ในใจคุณด้วยที่คุณกำลังลุ้นอยู่นี่แหละนะคะ อยู่ในใจคุณนี่แหละ อิสระ เอาแต่ใจไหมก็ขี้ดื้ออะ The Fool มันก็แปลว่าคนขี้ดื้ออยู่แล้วอะ คนดื้อ <laughs> คนรั้น คนดื้อ มีความเป็นตัวเองสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ ทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้ประสบความสำเร็จชอบเกี่ยวกับธรรมชาติ อะไรที่มันเป็นใบไม้ ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย เขาจะชอบมาก อะไรที่มันเป็นธรรมชาติ เรียนรู้ไปกับธรรมชาตินะคะ เขาจะชอบ เรียนรู้ฝักใฝ่ไฟฟ้าเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาก เขาไม่ค่อยชอบอะไรที่มันผูกมัดหรอกค่ะณช่วงนี้ณเวลานี้จะเนื่องด้วยจากสาเหตุที่เขาเหมือนตัวเขาเองก็ทำงานเยอะเนาะ โฟกัสที่งานเยอะเกินไปจนลืมโฟกัสตัวเอง นะคะเขาก็เลยช่วงนี้อยากจะลาพักร้อนลาพักผ่อนสักอาทิตย์2อาทิตย์ไปสูดโอโซนบรรยากาศ ที่เขาใหญ่ไหม อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติเขาใหญ่ธรรมชาติโอโซนเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะเขาอยากไปแบบนี้เลยนะแล้วก็ปลีกวิเวกไปเขาคนนี้นะแล้วก็นิ่งเงียบไม่อยากจะสนใจใครไม่อยากจะสนใจโลกหรือไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละตอนนี้ฉันจะแบบทำอะไรด้วยตัวฉันเองแล้วก็ฉันไม่อยากที่จะมีมุมมองทางด้านเหมือนแบบคือก็ไม่อยากที่จะยุ่งวุ่นวายกับใครอะตัวเขานะไม่อยากที่จะยุ่งวุ่นวายกับใครหรือไม่อยากที่จะสนใจใครมากเพราะว่าการที่เขาสนใจคนอื่นมากอะมันทำให้ตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะเหนื่อย เขาอยากเรียนรู้ด้วยการวิถีชีวิตธรรมชาติด้วยตัวเอง เขากับคุณเนี่ยนะคะ <coughs> ยิ่งเงียบใช่เขาเงียบเขาไม่พูดเยอะหรอก ไม่พูดเยอะแต่ถ้าพูดเยอะเนี่ยพูดเนี่ยก็ต่อยหนักเลยนะหมายความว่าแยบไปเลย คือเขาไม่ใช่คนพูดเยอะพูดมากพูดน้อยหรือพูดอะไรที่มันเป็นเหมือนไร้สาระเขาไม่ชอบคนไร้สาระนะจริงๆคนคนนี้นะชอบเงียบชอบเก็บทางความรู้สึกเก่งจะมองคน จะใช้ใจวิเคราะห์ใช้สมองคิด เขาจะไม่ตัดสินใจใครโดยที่เขาไม่รู้จักหรือไม่พูดว่าหรือไม่ทำให้ใครรู้สึก ว่ามันมีอะไรที่มันเดือดร้อนกับตัวเขาThe Fool ค่ะเป็นไพ่ที่ เขาแยกแยะออกได้ค่ะถ้าเขาจะพูดอะไรเนี่ยเขาแยกแยะออกได้เหมือนเขาโตมากขึ้นนะคะที่ผ่านมาเขาก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่า อุปสรรคปัญหาหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอาจจะต้องมีอะไรที่ เรียนรู้แล้วก็มีอะไรที่ต้องโต ผ่านโลกมาเยอะ นะคะบางทีคุณก็รำคาญเขาเพราะว่ารู้สึกว่าจะฟอร์มเยอะฟอร์มเก๊กเยอะเกินไปนะคะ อ่ะนะคะ Tower ก็คือเขากับคุณเนี่ยมีอะไรที่มันหงุดหงิดใจกันอยู่แหละนะช่วงนี้ตอนนี้ใช่ไหมหงุดหงิดใจ ไม่ยอมพูดไม่ยอมอธิบายอะไรเลยบางครั้งเขาก็เจอปัญหาอะไรมาเหมือนกันนะคนคนนี้นะแต่เขาก็จะไม่พูดให้เราฟังไม่อธิบายให้เราฟังปัญหาทางบ้านมีนะคนคนนี้นะมีความรู้สึกว่าเก็บทางความรู้สึกเก่ง เก็บทางความรู้สึกเก่งปัญหาทางบ้านมีปัญหาในใจมีหรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่มันรู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขอะแต่มันก็ ไม่มีความสุขเนาะ เพราะว่าตัวเขาก็เจอแต่มุมมองทางด้านพลังงานลบมาเขาถึงได้อยากที่จะนี่ไงเคลียร์ปัญหาทางด้านงานเยอะแหละก็อยากจะปลีกวิเวกไปคนเดียวแล้ว นะคะ มันเหมือนตัวเราอะก็ค่อนข้างหงุดหงิดกับเขาและมีคำพูดไม่ดีกับเขาเหมือนกันตัวเขากับคุณนะเขาก็คุณน่ะจอยเจอกันพบปะสังสรรค์กันบ่อย คุยกันวิดีโอคอลกันแต่อยู่ไกลก็ได้เขานะตอนนี้เหมือนคุณกับเขาห่างเหินกันนะทางความรู้สึกอะมันเหมือนห่างเหินกันคุยกันค่อนข้างน้อยลง หรือ ค่อนข้างที่จะ สนทนากันน้อยลง ใช้ความนิ่งดูแลใจกันใช่ไหมคะใช้ความนิ่ง ใช้สติและปัญญา ใช้ทุกอย่างอะมันเหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายและเหนื่อยกับเขามาก เขานิ่งเนาะเขาไม่อธิบายเนาะ ทำไมเขาเลือกที่จะไม่อธิบายกับคุณรู้ไหมคะเพราะบางทีเขาเจอปัญหาเนี่ยบ้านเขาเนี่ยบ้านมีปัญหา งาน เพิ่งเคลียร์ได้อยากจะปลีกวิเวกอยากจะไปคนเดียวอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเอง ที่นิ่งเนี่ยไม่ได้ไม่ที่นิ่งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรนะรู้สึกแต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขาขอเวลาทบทวนตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะเขารู้สึกค่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็น The Sun ค่ะนะคะพระอาทิตย์ร้อนแรงที่ปกคลุมเขาไว้นะคะเป็นเกราะให้เขา คอยทำให้เขารู้สึกดีในทุกๆครั้งนะ รู้สึกดีในทุกๆครั้ง รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกมีกำลังใจรู้สึก มีพลังงานทางด้าน บวกเยอะ มีพลังงานทางด้านจิตใจ มีพลังงานที่ทำให้เขา รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง ถึงในใจ อะไรแบบนี้คุณเหมือนเป็นแสงอาทิตย์ที่ปกคลุมเขาไว้แหละ แต่เขาไม่พูด <laughs> ปากหนัก ขี่แก๊กขี่ฟอร์ม แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้ยึดติดอะไรเยอะแล้วอะก็ The Fool นะช่วงนี้นะก็ไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วล่ะช่วงนี้จะอะไรก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่กับคุณน่ะ ที่นิ่งเงียบเพื่อที่จะไม่อยากที่จะปะทะนะ หรือไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณเพราะเขารู้ว่าตัวคุณน่ะโกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนปากไวโกรธง่ายหายเร็วจ๊ะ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 แต่ก็เป็นห่วงเขาสั่งการเขาทุกเรื่องบางครั้งก็มานั่งคิดว่า <laughs> เขาก็ตลกดีนะเขาก็ยิ้ม อย่างน้อยมีคุณก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วเขามีความคิดนั่นแหละคิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้มี อะไรใดๆทั้งสิ้นหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆอยากที่จะดีลจะคอยพูดคอยจา คอยแชร์ความรู้สึก หรือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขาอะมันควรที่จะพูดไหม มันควรที่จะบอกแต่เขาขอเวลาก่อนเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะ <laughs> ตอนนี้มันก็เหมือนแบบปล่อยให้คุณคิดไปก่อนไม่เป็นไรนะคิดไปก่อนนะจะคิดอะไรก็ช่างไม่เป็นไรคิดไปก่อนคิดไปก่อนไม่เป็นไรตัวเขาก็ขอไปพักผ่อนก่อนมันเหมือนเป็นการที่เขาไม่ได้สนใจอะไรแบบเนี้ยเหมือนคนไม่สนใจแต่เขาสนใจนะจริงๆแล้วอะ เขาก็กลัวคุณเหมือนกันแหละแหมก็คุณก็เป็นคนที่โอ้ยพลังงานออร่าดีขนาดนี้หรือเป็นคนที่น่ารักสดใสขนาดนี้ เขาจะไม่กลัวเหรอ ไม่มีทางอะที่ไม่กลัวกลัว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะตัวเขาก็ ค่อนข้างที่จะ ต้อง active อะ ต้อง active อยู่เสมอ ต้องทำตัวเองให้มันมีความสุขอยู่เสมอ เพราะเขาก็เจอ มีปัญหาหลายด้านนะ มีปัญหาหลายด้าน มีปัญหาหลายๆอย่างที่ตัวเขาเองก็พยายามที่จะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มัน active อยู่เสมอ ให้มันดีอยู่เสมอ ให้มันรู้สึกว่าตัวเขาก็จะต้องทำให้มัน เป็น professional อะไรแบบนี้ นะคะ เขาหนีความวุ่นวายตอนนี้นะ คนคนนี้นะ ไม่ค่อยเผชิญกับโลกความจริง หนีความวุ่นวาย ทิ้งไปก่อน วางไปก่อน บางครั้งไปเนี่ยทำอะไรแล้วก็เอาแต่ใจ ไม่สนใจ <laughs> ไม่ได้คิดหรอกว่าคุณจะรู้สึกยังไง จะเสียใจไหม หรือจะเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วอะตัวคุณน่ะก็รู้แหละว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้ ก็ต้องปล่อยเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ก็มีแหละเนาะ ฟีลที่มันน้อยใจบ้างอะไรบ้างที่แบบ ไม่สนใจคุณเลย ไม่ได้มาสนใจ ไม่ได้มา มีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะเจอคุณหรือเขาอยากที่จะจอยกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะนะ มันก็มีความรู้สึกแบบนั้น แต่ก็ปล่อยเขาไปก่อนค่ะ ต้องปล่อยเขาไปก่อน เพราะเขาเป็นคนขี้รำคาญ เขาเป็นคนขี้รำคาญหรือคือเป็นคนที่ ขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจ แล้วถ้าเขาน่ะ เขาเป็นคนที่แปลกนะ ถ้าเขาหิวหรือเขาหงุดหงิดร้อนอะไรเงี้ย เขาจะแสดง สีหน้าอินดี้ค่ะ อินดี้สูงมาก ระดับ 100 เป็นคนที่อินดี้โลกส่วนตัวเยอะ แต่เขาก็เป็นคนอินดี้ที่มันเป็นเหมือนแบบ มีความคิดนะ ไม่ใช่ไม่มีความคิด เขาทำงานกับผู้ใหญ่อะคุณ เขาก็ต้องมีความคิดที่มันดีหรืออะไรอยู่แล้วเนาะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตัวเขาน่ะก็มีความเพียบพร้อมนะ มีความพร้อม มีความ ที่จะทำอะไรบางอย่างหรือมุมบางอย่างอะที่ดี มากขึ้นมากขึ้นอยู่แล้ว เขาอยากที่จะทำ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะสนทนาไขว่คว้าหรือว่าอะไรเงี้ย ศิลปะศิลปินกับตัวเขานั่นแหละค่ะ ตัวเขาเองนั่นแหละทั้งหมดแหละ จริงๆเขาเป็นคนอินดี้ที่มันเป็นเหมือนแบบ ชอบนิ่งอ่ะ ชอบเงียบ สิ่งที่น่ารำคาญสำหรับเขาที่สุดคือนิ่งและเงียบ คือไม่อธิบายอะไรอะ ฉันไม่อธิบาย ฉันไม่อยากรู้ ฉันไม่อยากเห็นว่า จริงๆแล้วมันเป็นยังไง ไม่พูด ไม่จา ไม่อธิบาย ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น มันทำให้หงุดหงิดหัวใจ ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นเรื่องที่หงุดหงิด เป็นเรื่องที่ คุณก็ต้องปล่อยผ่านอะ ก็ต้องให้เขาอะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาทำงานก็จะจริงจังมาก จนลืมทุกอย่าง ลืมทุกสิ่งเลย ลืมว่าเขาให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณไว้บ้าง เขาทำอะไรไว้บ้างเนี่ย ตัวเขาจะเป็นคนที่ละเลยแบบนี้แหละ โอ้ นะคะ มันเหมือนเขาเป็นคนธาตุไฟด้วยนะ ชาวราศี เมษสิงห์ธนู กุมเมถุนตุลธาตุลม ใจร้อนแล้วก็พูดตรงๆ แต่เขาจะเลี่ยงกับคุณนะ แต่เขาจะเลี่ยงไม่พูดอะไรที่มันไม่ดีกับคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณนะบอบบาง อ่อนโยน ไม่อะไรหรอกนะคะ ก็มีมุมบางมุมที่มันเหมือนตัวเขาก็ พยายามที่จะทำให้มันดี หรือพยายามที่จะทำให้มัน คือมีสัจจะนะ แต่ตัวเขามีสัจจะ เขามีเป็นคนที่ เอาจริงๆนะ ในมุมมองที่เขามองนะ ไม่ใช่เขาไม่คิดถึงคุณนะ แต่บางเรื่องเขาพูดบอกคุณไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องการงานของเขา การพบเจอการเจรจา เขามองคุณเป็นแบบไหนเหรอคะ ที่นิ่งไปอ่ะ เขามองคุณเป็นคนที่ตรงเหมือนเขานั่นนะคะ แล้วก็เป็นคนคิดเยอะ คิดมากเหมือนกัน คิดเยอะ เวลาถ้าบอกอะไรคุณไปอย่างเงี้ย คุณก็จะเหมือนแบบเป็นคนคิดมาก แล้วก็จะมี question mark ในการถามตลอด ซึ่งบางทีเขาก็ไม่อยากที่จะให้คุณคิดมาก หรือก็ ไม่อยากจะให้คุณมานั่งแบบเขาตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะมานั่งอธิบาย ในมุมบางมุมที่เขาไม่ได้ทำหรือเขาไม่ได้เป็น เพราะมันรู้สึกว่า มันน่าเบื่อนะ ถ้าเขาจะต้องมานั่งอธิบาย หรือพูดในสิ่งที่มันไม่ควร คือคนบางคนไม่ควรที่จะรู้เรื่องของเขามากอะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวเขานะ นี่คือตัวเขาที่เขาคิดได้แล้วเขาก็ รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดอารมณ์จากไพ่เนี่ยให้กับคุณ ได้รับรู้ว่าคุณเป็นคนคิดมาก เขารู้ว่าคุณเป็นคนคิดมาก ถ้าเขาพูดอะไรหรือบอกอะไรกับคุณไปเนี่ย คุณจะต้องเหมือนแบบมีความกังวลใจหรือมีสิ่งที่มันแบบ มี question mark ทันที เขาก็รู้ว่าคุณอะตอนเนี้ย ว่าที่นิ่งไปอะคุณก็กังวลกระวายใจ กลัวเขาไปทำในสิ่งไม่ดี กลัวเขาไปเจอในสิ่งไม่ดี แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขาไม่ได้เคยจะนอกใจคุณเลย หรือเขาก็ไม่เคยที่จะเหมือนแบบ เอาตัวเองอะ นำพาตัวเองไปในสิ่งที่มันไม่ดี แต่เขาขอพักตัวพักใจก่อนแป๊บนึง เขาไม่อยากที่จะอยากจะเจอ อะไรที่มันวุ่นวายแบบนี้ เขาอยากที่จะเจออะไรที่มันเป็นธรรมชาติ เป็นคลีนๆมากกว่า ไม่อยากที่จะวุ่นวายหรือเจอกับใครมาก เพราะว่าตัวเขาก็รู้ว่า บางทีตัวเขาก็ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนดี เหมาะสมอะไรขนาดนั้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาไม่ได้เป็นคนที่ดีมากหรือเป็นคนที่ชัดเจนกับชีวิตมากอ่ะ เขาก็ไม่อยากที่จะ ให้มันมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ Wheel of Fortune ก็คือเขาว่ามองคุณเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง หรือคุณเป็นสิ่งที่อบอุ่นกับเขาแหละ เดี๋ยวเขาขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ เขาขอเวลาให้กับตัวเองก่อน ขอเวลาให้กับการทบทวนครั้งนี้ก่อน นะคะ จริงๆแล้วอะที่เขานิ่งอะเขาก็ยังมีคุณอยู่ตรงนี้ แต่เขาไม่ได้อยากจะพูด อะไรที่มันเป็นความทุกข์กับเขาให้คุณได้รับทราบ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคน alert เป็นคนใส่ใจและดูแลเขา เป็นคนที่จะเป็นทุกข์แทนเขานะคะ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าที่เขาเป็นแบบนี้คุณยิ่งทุกข์มากกว่า เพราะคุณรู้ ว่าเขาอะที่นิ่งเงียบไปเพราะเขามีปัญหา และโลกส่วนตัวเขาเยอะคุณก็เลยเป็นห่วงเขาว่ากลัวจะสุขภาพไม่ดีกลัวจะเป็นคนคิดมาก เอาง่ายๆมุมมองต่างคนต่างคิด เขาก็คิดไปอีกแบบหนึ่งคุณก็คิดไปอีกแบบ แต่หัวใจเขาว่าตรงกับคุณนะ เหมือน Wheel of Fortune อะ เหมือนเขาก็ต้องการเนาะ ต้องการที่จะผูกมิตรไมตรีสานสัมพันธ์กระชับใจไปกับคุณ ไม่อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือไม่อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกท้อใจ ในใจ มีบางมุมหรือมีบางเรื่องที่เขาก็ มีอยากจะพูดนะ แต่ก็รู้ว่าคุณน่ะคิดมาก ไม่ทำให้จริงๆแล้วความชัดเจนกับคุณของคุณกับเขาอะมันก็กำลังจะเกิดขึ้นแหละนะ มันกำลังจะเกิดขึ้นแหละ เขาเป็นคนพูดไม่เยอะอะคุณต้องเข้าใจว่าบริบทของคนพูดไม่เยอะกับคนพูดเยอะมันต่างกัน ความเป็นห่วงเป็นใยมันต่างกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่พูดไม่เยอะก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไร เขารู้สึกนะ รู้สึกเป็นห่วงเป็นใย แต่การกระทำของเขา เขาชอบการกระทำมากกว่าในคำพูด เขาชอบให้คนน่ะ หรือทดสอบทดลองใจคน เหมือนเขาทดลองใจคุณน่ะว่า คุณกับเขาจะไปกันถึงไหน จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม หรือจะมีอะไรที่มันพัฒนากว่านี้ไหม แน่นอนค่ะ มันค่อยเป็นค่อยไปเหมือนถ้วยหยิบยื่นให้กัน ศึกษาดูใจกันว่าแต่ละคนเป็นยังไง ระหว่างตัวคุณกับเขานะ มันก็กลมกล่อมล่ะค่ะ ทางด้านเรื่องความรักเนาะ มันก็กลมกล่อมนะ มันก็ผสมผสานทางด้านเรื่องความรักของคุณกับเขาค่อนข้างดี แต่ตัวเขาก็มันเหมือนแบบก็นี่ไง King of Pentacles ทำงานเก่งอยู่กับเจ้านาย ตอนนี้บางทีก็ติดตามเจ้านาย ติดสอยห้อยตามเจ้านายอยู่ วันหยุดไม่ได้พัก วันพักไม่ได้หยุดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางทีอะคุณก็ไม่ได้เข้าใจในมุมมองที่เขาเป็น อธิบายไปก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมานั่งทะเลาะกัน เพราะโตแล้ว เขาผ่านด่านช่วงที่เขาทะเลาะกับคนหรือไม่เข้าใจมาแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่า มันไม่พูดดีกว่าเนาะ มันไม่ต้องแสดงออกอะไรมาก ถ้าเขาจะรู้เดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละ เดี๋ยวเขาก็เข้าใจเราเอง แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจมันก็เป็นปัญหาของเขาแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาของเราอะไรแบบเนี้ย เราต้องปล่อยวางไว้ก่อน หรือบางทีอะเขาก็เจอแบบคนที่เข้ามาอยู่กับเขาใช่ไหม ในความรักในช่วงที่ผ่านมาน่ะ เขาก็คิดว่าการติดตามหรือการอยู่ด้วยกันหรือทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ มันไม่ได้ control กันหรือมันไม่ได้พูดคุยกัน มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย นะคะ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย เอาซี่เนี่ยนะคะ ทำอะไรกันก็ยังมาดู random นี่เนาะ พลังงานนี้มันเป็นของคุณนะคะ ทำงานจนหลงลืมบางทีหลงลืมเวลานะคะ ตัวเขา ตอนนี้เขาได้ปลดปล่อยละ เหมือนเขาได้เงียบนิ่งๆ แล้วก็ทบทวน คำพูดของคุณน่ะมันมีช่างมีความหมายกับเขาเหลือเกินนะ จริงๆอะ มีความหมายมาก มีเหมือนแบบเขาก็ ไม่ค่อยได้สังเกตหรือไม่ค่อยได้รับรู้ถึงความรู้สึกแบบเนี้ยจากไหนหรอก มันก็ได้จากคุณนี่แหละค่ะ เติบโตไปกับคุณ เรียนรู้ไปกับคุณ อยู่ไปกับคุณ หรือเฝ้าติดตามกันไปอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดีแหละ เออ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันดี แต่ว่า ก็ต้องรอหน่อยเนาะ บางครั้งบางเรื่องเวลาน่ะ เขาก็จะทำอะไรให้มันได้อย่างใจมันก็ไม่ได้ แล้วหลายๆเรื่องหลายๆอย่างอะนะคะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างอะ มันบางทีอะ การทำงานของเขาระยะเวลาหรือธรรมชาติ ความเป็นอยู่ของเขาด้วยนะคะ ที่เขาคบกับคุณได้เพราะคุณมีสัจจะ คุณชัดเจน คุณเป็นคนตรงที่อ่อนโยน มีน้ำใจ เขาถึงได้ชอบคุณ ฉะนั้นคนอินดี้แบบนั้นนะก็จะเข้ากับคนยากมาก จะคิดว่าตัวเองอะ บางคนที่เป็นอินดี้เขาก็โลกส่วนตัวเขาจะเลือกคบคนที่อินดี้เหมือนกันนะ แต่บางคนก็จะเลือกคนที่อ่อนโยน คนที่เป็นอินดี้จะสังเกต อยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะชอบคนที่อ่อนโยน อ่อนโยนมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งนั่นก็คือคุณที่เขามอง เหมือนแมวลูกแมว คอยเข้าหาเขา คอยดูแลเขา คอย support เขา ก็คือคุณนั่นแหละค่ะ นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เขามองความรักค่ะ ความรัก จริงๆเขาชัดเจนกับคุณแล้วแหละ แต่เขาเพียงแค่เขาไม่ได้พูด หรือแสดงออกให้คุณได้รับทราบ หรือให้คุณได้รับรู้ถึงในใจเขาแค่นั้นเอง แต่ก็ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาอะมันก็ยังคิดถึงนะ ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงใย ชอบความอ่อนโยนนะคะ ละเอียดอ่อนเห็นดอกไม้ไหม เห็นดอกบัวไหม นี่คือดอกบัวเนี่ยคือความบริสุทธิ์ใจของคุณเลยนะ คุณเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ถ้าใบนี้ขึ้นก็คือเจ้าชะตาก็คือไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ตัวคุณนะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรอะ มีแต่ความหวังดีและความจริงใจ ข้อนี้แหละค่ะที่ทำให้เขาอยู่กับคุณสม่ำเสมอมา แล้วก็คุณก็เสมอต้นเสมอปลาย ถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณ รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ดีเลย หรือทำให้เขารู้สึกแบบเขาไม่ทำให้คุณอบอุ่นเลยอะไรเงี้ย นะคะ คุณก็ยังจ้องมองเขา ยังมองเขาอยู่ตลอด ยังให้ความแบบสัมผัสใจให้กับเขา เขารับรู้แบบ คุณให้เขาอะ โดยที่คุณไม่ได้หวังว่า ตัวเขาเนี่ยจะให้อะไรคุณได้มากขนาดนั้นน่ะ คนคนหนึ่งอะต้อง เสียสละเวลา ที่ตัวเองจะได้รับอะ มาให้อีกคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รับรู้อะไรเลยอะไรเงี้ย นี่คือตัวคุณ และเขาก็สัมผัสแบบนั้นได้นะ จริงๆเขามีความรู้สึกนะ ความรู้สึกเยอะมากๆนะคะ ความรู้สึกเยอะมากๆ แล้วมีความรู้สึกโหยหาและแค่คิดถึงนั่นแหละ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนไหม รอเวลาก่อนไหม รอเวลาก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาหาเอง แล้วก็ให้เขาคิดทบทวนบางเรื่องก่อน บางมุมบางอย่างเขาก็ ไม่ได้ อยากที่จะ พูดหรืออธิบายอะไรให้คุณได้รับฟังหรอก เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาพูดอะไรไปทันทีคุณก็จะโต้แย้งเขา แล้วก็เขาเวลาเขาทำโปรเจกต์อันนั้นน่ะ มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะไม่มีมาที่แต่จริงๆแล้วคุณไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณก็เป็นห่วงเป็นใยเขาปกตินั่นแหละค่ะ ก็เป็นเหมือนเป็นคนรักคนหนึ่งที่เป็นห่วงเป็นใยเขาอะเนาะ แต่เขาจะฟังไม่ฟังอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็มันก็ดื้อแบบนั้นจะฟังยังไง อินดี้โลกส่วนตัวเยอะ ปากก็ตรงตรง มัน นั่นแหละค่ะ สุดแล้วแต่ วาสนาเนาะ <laughs> แล้วเนี่ยค่ะ King Page of Pentacles นะ งานเงินหาเหมือนกันเลย ลักษณะนิสัยจะคล้ายๆกัน แต่ว่าคุณจะเป็นคนพูด คุณเป็นคนพูดเลย คิดแล้วคุณพูดเลย คุณไม่ได้สนใจ พอคุณพูดคุณได้รู้สึกว่าคุณอะระบายออกมา แล้วเขาก็พูดตรงนะธาตุดินค่ะ ชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะ จันทร์พฤหัสค่ะนะคะ เปรียบเหมือนคนที่มีเสน่ห์เป็นครูบาอาจารย์ทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามีมูลค่ากับตัวเองนะ ไม่ได้ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะด้อยค่ากว่าคนอื่น ตัวคุณนะมีมูลค่าสร้างมูลค่าให้กับความรู้สึกของเขานะ มูลค่ายังไงอะชัดเจนจริงจังเหมือนผู้ใหญ่ที่อบอุ่นหวังดีปราณี คือมีความมีแต่จิตบริสุทธิ์ที่เมตตานั่นแหละค่ะเขาจะมุมมองแบบนั้นเนาะแล้วก็เป็นคนที่ดุดันเหมือนกัน <laughs> ตรงๆใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่เหมือนแบบเขาไม่ต้องคิดเยอะอะเวลาจะทำอะไรคุณตัดสินใจเขาเลยทีเดียวปุ๊บแต่ต้องเป็นในเรื่องที่ตัดสินใจที่ดีนะเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะเชื่อฟังคุณ พลังงานนี้ดีเนาะคนอ่านก็รู้สึกดีเนาะเขานิ่งเขาก็แค่ฟอร์มแล้วเขาก็ไปทบทวนแล้วเขาก็อยากจะเหมือนมีเรื่องเก๋ไก๋แล้วก็เรื่องที่เป็นเหมือนแบบก็มีบ้างที่มันปิดบังคุณเนาะบางเรื่องที่มันบางทีเขาก็ไม่อยากจะพูดหรอกอย่าไปคาดคั้นเขาเนาะถ้าเขาอยากพูดคนคนนี้จะพูดให้ฟังเองนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะนะคะเป็นการเล่าเรื่องแรนดอมไพ่เนาะอีโก้มันเยอะอยู่แล้วเพราะเขาทำงานเก่งดื้อดื้อขี้ดื้อมากนะคะดื้อมั่นใจมั่นหน้าตัวเองดื้อมั่นใจแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองอะเวลาเขาทำอะไรเขาจะต้องประสบความสำเร็จเพราะมี Magician นะคะดินน้ำลมไฟนะคะThe Magician นะคะเหมือนคนดาวพุธเจรจาอ่อนหวานพาทีนะคะทำอะไรจะต้องประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องดีเป็นเลิศกว่าคนอื่นเขาแน่นอนค่ะ เขาอะดื้อคุณอะมึน <laughs> แต่คุณก็เป็นแบบมึนๆเก๋ไก๋นะคุณต้องอยู่กับคนดื้อเพราะว่าคุณต้องใช้ลูกมึนกับเขาเป็นคนที่สั่งการเขาตลอดเขายิ้มไม่ใช่เขาไม่ชอบนะเขายิ้มค่ะเขารู้สึกว่าโอ้ก็ดีเนาะการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นดีพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะยิ้มเนาะรับพลังงานดีๆนะคะโอเคเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเข้ามาดูแล้วโอ้ชื่นใจทุกคนเลยนะคะเข้ามาชื่นใจมากใช่จอมสั่งการจอมดื้อแต่คุณก็อยู่กับเขาได้แสดงว่าเราอะมีอิทธิพลกับเขาแล้วก็เก่งกว่าเยอะ <laughs> อ่ะไปวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้รับพลังงานดีๆขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ love you นะเดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะมารับชมรับฟังค่ะ